ปริภูโต มุทุโหติ อติติโค จะเวรวา อ่อนไป ก็ถูก เขาดูหมิ่น แข็งไปก็มีภัยเวร ฉะนั้นทำยังไง ให้ ประพฤติให้พอเหมาะพอดี เนี่ย อนุมัชชัง สมาจเร พึงประพฤติ ให้พอเหมาะพอดี อยู่ไหนพอดี ไม่มีหรอก ส่วนใหญ่จะบอกพอใจ แล้วบอกพอได้แล้ว หรือหยุดเถอะ ก็บอกต้องขึ้นตราชั่ง อะไรที่ควรยับยั้งชั่งใจก็ต้องยับยั้งชั่งใจ อะไรควรข่มก็ข่ม อะไรควรทนก็ต้องทน พระเจ้าสอนไว้